วงในเผย ผู้กองแคท อดีตเป็นพนักงานราชการวาระแค่1 ปีก่อนติดยศร้อยตำรวจเอกหญิง เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวดีกรีนางงามอย่างแคท อาทิตยาเบญจปักษ์ ที่เธอนั้นมีบทบาทเป็นทั้งนักร้อง นางงามและข้าราชการตำรวจ โดยก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 1 กันยายน 2564 สาวแคทเพิ่งจะทำให้ครอบครัวได้ภาคภูมิใจไปไม่นาน หลังเจ้าตัวได้ติดยศ ร้อยตำรวจตรีหญิงเป็นหมวดแคทไปหมาดๆ ต่อมาเธอได้แจ้งข่าวดีอีกครั้งว่า เธอได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงประดับดาว3ดวงบนบ่าเป็นผู้กองแคทเรียบร้อยแล้ว โดยให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และกลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจทั้งตัวเองและครอบครัวอีกครั้ง พร้อมระบุว่า เป็นผู้กองแล้วนะว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ให้คุณพ่อคุณแม่ ประดับยศเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ล่าสุดทางเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้ออกมาเผยข่าวจากวงในแหล่งข่าวจากกองทัพบก ออกมาชี้แจงถึงประเด็น ผู้กองแคท ระบุว่า แหล่งข่าวจากกองทัพบกแจงแคทอาทิตยา อดีตเคยเป็นเพียงพนักงานราชการของกรมดุริยางค์ทหารบกวาระงาน1 ปีในช่วงปี 2562 เท่านั้น